ทิศทางของพอดีคำและคำพอดีนะวันนี้ที่คุณแดงไม่ได้อยู่ช่อง7ยังไงต่อ
โอ้ <laughs> เรื่องของคุณแดงนะครับ จริงๆนี่ผมขอเรียนตรงๆนะว่าก็ได้ยินข่าวพร้อมๆกับทุกท่านนะฮะ อันดับแรกที่ได้ยินข่าวก็คือ ช็อกแล้วก็งง นิ่งอยู่ไปพักหนึ่งเอ๊ะมันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วส่วนหนึ่งก็คิดต่อไปว่า เห็นใจท่านนะเห็นใจท่านเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีคุณภาพอย่างมากนะครับผมโดยเฉพาะกับผมนี่ท่านก็ทั้งสอนทั้งแบบแทบจะจับมือเขียนก็ว่าได้นะครับเรื่องละครต้องทำแบบนี้นะธงนะมันช้าไม่ได้มันอืดไม่ได้คนดูแข่งกับ คนดูที่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันแข่งกับรีโมทเยอะแยะมากมายเราต้องทำโอ้โหเราได้วิชาความรู้จากท่านเยอะแยะมากมายท่านนี่เป็นครูของเราเลยนะครับผม
ค่ะ
ก็รู้สึกเห็นใจท่านนะครับผม
ทิศทางของสองบริษัทล่ะคะพี่
พอดีคำก็คงจะยังทำหน้าที่ของละครที่ได้รับมอบหมายมาให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่งานอยู่ข้างหน้านี่ที่เหลือนี่ผมยังไม่ทราบเลยว่ามันจะเป็นยังไงผมคิดว่าหลายๆคนก็คงคิดเหมือนผมนะครับว่ามันยังตอบไม่ได้นะครับผม
ไปสัมภาษณ์คุณสลันมาแล้วค่ะคุณสลันเขาบอกว่าจะต้องมีการแบบว่าปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเกี่ยวกับละครไทยอะไรในช่องอย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ ผมก็ต้
รู้สึกยังไง
องรอฟังนะผมก็ต้องรอฟังแต่ถามว่าเรื่องการทำงานเราเต็มที่ไหมเราเต็มที่เราทำเต็มที่นะครับผมเราเอาประโยชน์คนดูเป็นหลักเลยนะครับพอดีคำทำอะไรเต็มที่อยู่แล้วนะครับผม
แล้วตอนนี้คือพูดง่ายๆว่าต้องรอจากนโยบายที่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือ
ครับครับ ครับครับ
ดำรงเหมือนเดิม
ครับก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
จะต้องมีการประชุมอะไรกันไหมครับกับทางช่อง
นะครับ อันนี้ผมยังไม่ทราบเลยตอนนี้ทุกคนตั้งอยู่ในที่มั่นแล้วก็ทำงานที่อยู่ข้างหน้านั้นให้ดีที่สุดก่อนแล้วเหลือค่อยว่ากันผมก็รอฟังข่าวอยู่นะฟังจากทุกฝ่ายเลยฟังดูข่าวดูอะไรก็รอฟังว่าจะไปทางไหนบ้างแต่ถามว่าเรื่องนี้ช็อกวงการจริงๆนะครับผม
อย่างผู้จัดบางคน ผู้จัดบางคนมองไม่มีคุณแดงแล้วเริ่มหวั่นๆเหมือนกันพี่ธง
ถามส่วนตัวผมนะเอาเป็นผมดีกว่านะผมหวั่นไหวครับผมก็รู้สึกหวั่นไหวแต่ก็
อืม
ต้องทำงานนะเนาะ
อืม
ยังไงก็ต้องทำงานหวั่นไหวได้ยังไงก็ต้องทำงานแล้วก็รอดูว่าอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผม
ตัวพี่ธงเองได้มีการพูดคุยกับคุณแดงบ้างไหมครับหลังจาก
ครับ ผมได้แต่ส่งกำลังใจผ่านเมสเสจไปให้เท่านั้นนะครับผม
อืม
นะก็ทำได้เท่านั้นในฐานะลูกน้องแล้วก็เห็นใจท่านอย่างมากนะครับผม
ตัวคุณแดงเองได้ตอบกลับเมสเซจกลับมาไหม
ยังไม่ตอบครับผมเชื่อว่าท่านคงจะมีหลายเรื่องนะครับผมครับ
อืมอย่างนี้กับการเตรียมตัวเสนองานใหม่ล่ะคะละครสำหรับปีหน้า
ครับ ผมว่าตอนนี้ตั้งมั่นไว้ก่อนดีกว่า <laughs> ตั้งมั่นไว้ก่อนตั้งมั่นไว้ก่อน
การ
คือ
ค่อยๆคิดค่อยๆทำไป
ดูแนวทางนโยบายว่าจะเป็นยังไงก่อนที่จะ
ครับครับ
เสนอต่อไปใช่ไหมคะ
ผมว่าผู้สื่อข่าวก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ <laughs> รอดูว่าเอ๊ะเดี๋ยวปีใหม่นี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็รอดูอย่างใจจดใจจ่อเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าอะไรก็ตามถ้าเราได้รับหน้าที่มาได้รับมอบหมายมาเราต้องทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ
กับเรื่องนี้เป็นการอนุมัติก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
จะเรียกว่าเป็นคำสั่งสุดท้าย
อย่าพูดอย่างนั้น
เออ
เดี๋ยวที่ผมต้องกลับไปร้องเพลงเหมือนเดิมเนี่ย
เออ